แล้วตีไหม
สีอ่ะ
วัดอยู่ไอ้น้องนะ
เห็ดเป็นไงเห็ด
พระป้า
เห็ดอ่อนเลย
มีบอกครับงานศพครับงานศพ
มรณภาพเมื่อวาน
เมนู
งานศพวัน
สวดเจ็ดวัน
อันเจ้าว่าอันอันอ้วนๆนะบ่ได้นี่
บ่แม่นครับ
อ๋อ
ว้าบ
โอ้แสดงว่าสูงอยู่
นั่งลงนั่งอยู่ก็สินั่งเดี๋ยวนี้แล้ว มากินข้าวได้เวลากินแล้ว
คนน่าจะหลายอยู่ครับ
กินน้ำตอนนี้นะคนซื้อ
เออสิกินเดี๋ยวนี้แหละ
นั่งเลย
เอาเขาว่าให้กินก๋วยเตี๋ยวนั่งอะไรจ้ะ
นั่งเลย
เอามามา
มานั่งมานั่ง
อะไรพี่เสือ
วัดที่ว่าหลวงพี่เพิ่นบวชน่ะบ่
แม่นครับ
เรื่องหาทางเขาบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวนี้
กองละหัน
นี่นี่ก็บ่บอก
ไม่มีการสอนเนี่ยแค่นี้บอกต้นหอมกันเอา
ซ้อนกลาง
ต้นหอมกันเอา
มีดอกบ่มีดอกซ่อนกลางกัน
ตอนแกง
มีแต่ซ่อนกูนี่ล่ะ
สรรหาคำบอก
กับอะไรก็
อ๋อก็เห็นบ่ช่วงโควิดมันมีแล้วซ่อนกลางให้เลย
จางเลย
เอาติ๊บเองมานี่
เขาปากันแล้วว่ากินบ่เข้มจางแค่เพิ่นว่า
แต่ก่อนพอดี
จางอยู่อะ
ตามเห็ดแต่มันมันมันหวานนุ่มๆแบบนี้ล่ะ
มันบ่ได้ที่
จ้างนะเปรี้ยวเต็มอยู่นะ
มันจะให้มันหวานเห็ดไง
ไอ้มือชิมมึง
แซ่บก็แซ่บได้
มันใส่เกลือ
แกงเย็นอ่ะแซ่บ
จางหรือบ่จาง
บ่จาง
จางมันบ่
ไม่จางเอาเกลือไปมันจะหอมเห็ดหอมต้นหอมนะปุ๊
อ่อนๆนี่
รสชาติของเห็ด
มันเลยแซ่น้ำมันลูก
ที่ว่าจะไม่ค่อย
เหลือมากินก๋วยเตี๋ยว
เสือมาเด้อเสือ
ไงพี่แอนหัวน่ะ หัวหอมนะทิ่มด้วย
ไหน
ปิ้ง
หอมปิ้งใส่ด้วย มันจะได้หอมข้าวเราเอาเอาถุงมาปิดมันเลยไม่ติดกันเลย
โอ๊ยผู้ใดอยาก
ยาสิตอนหลับบนห้องตอนนี้เรา
ไปสดให้เราเบิ่ง
เวลากันอยู่คือบ่เฮ็ดจังซี่
แม่นแล้วได้กินแกงเห็ดหกบ่
เวลากันอยู่คือบ่เฮ็ดจังซี่
ให้นางงกับมนซ้ำแล้วมันหลายคนกินให้ท่านเบิดมือไหม
เป็นน้ำมันบานแบบเก็บอีกเดี๋ยว
มันมือเบ็ดเห็ด
นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
เห็ดเพื่อนมันบานเบิดมือได้
ตอนเย็นมันก็บานนี้
อืม
เก็บไปขายครับ
เรื่องตุ่มตุ่มตะอุเรื่องตุ่ม
ตุ่มตะอุ
ถ้าจะกินผักกินงา
มันอ้วนนะยังเป็นอะไร
มันบอกมันได้
บ่แม่นงอห้วยนี่ล่ะ
มันสร้างให้ตัวใหญ่กินใบไม้
ถ้ากินน้ำมันอ้วนเลย
งานบ่
เออกินพากินเนี่ยกินเนื้อแนวยังจอย
เดี๋ยวกินเนื้อก็ยังจอย
เออ
ไปกินเหรอไทเกอร์
เราเรากินเสือ
เราก็จะกินตอนสิบโมง
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราเฮ็ดงานเลย
เราดูนะ
เราอยากเข้าสวนกับตาเอาด้วยน่ะ
เพิ่นสิเผาเมื่อไหร่ครับนี่ว่านะ
วันที่สองกรกฎาคม
วันที่สองอ๋อ
แกงหน่อไม้เอาหน่อไม้มาแกงเฮ็ดบ่นี่
เขาจะให้กินน้ำหลาย
ไอ้ไหนก็หวงไม่ได้ชอบ
ถ้าลุงอยู่นี่ถึงจานจะสอดแรกหมดแล้ววะ
ทุกวันน้ำนี่ลงให้ได้
พอแล้ว
ว่าน้ำไม่ให้ขวดนะ
ไม่มีน้ำซดมันติดคอเนอะอืม
น้ำแกงหัวกบเนาะสดน้ำเบิดเหลือแต่ตอนหัวกบใช่ก็จะสดน้ำ
ชาอิ่มนะ เอาไปกินเงี้ยหมูกระทะไปกินอะไรห่างกันจะชดสนามไม่ได้เบรกไว้กินบุญ
เปิดกินมิวคอมิวจะมาคอ
เหลือไม่นั่งสักทีสิจะได้มีถ้าจะลุกแล้ว
มีเขาบอกมามามาเปื่อนจากมันเปื่อนมันสะอาดไปแล้วล่ะเงาเออไปเลยมันจะฝุ่น
ดูไปรู้มากบ่
แล้วทุกกองป้าป้ากดหรือยัง
ตั้งตั้งให้ป้าใหม่ด้วยให้อยู่ให้คุณป้าด้าน
ท่านกดหรือยัง
กดแล้ว
กินนะกินน่ากินย่างย่าง
หอมแล้วหอมแล้ว
เราต้องเอาแบบเปรี้ยวๆมาชอบ
กลางวันแกงเห็ด น้ำพริกเห็ด ตอนเย็นต้มยำเห็ด
นึกถึงว่าท้องผูก
อ้าวจริงเหรอ
มามา
เอาถ้าเรากินเห็ดเยอะไปท้องผูกบ่
ไม่แน่นะบางคนบางคน
บางคนแพ้เห็ดเลย
เราเป็นกำลังใจให้นะกินข้าวกันแล้ว คนที่ชอบเราเราจะไม่ชอบเขาส่วนคนที่เราไม่เขาไม่ชอบเราเราจะชอบเขาเอง
เราอยากกินข้าวสวย
อืมมันกร่อยเหมือนกร่อย
อืมพริกหวาน
แซ่บไปนะ
ปูพริกหวานหวาน
ไหนข้าวสวยอยู่ตรงไหน
ไม่ได้เลยมาก
ปุ๊บมาหน่อยสิเอาสักสองบาท
แซ่บๆเด้อพี่น้องข้าวเที่ยง
โอ้ยรุดรุดลง
อยากกินข้าวเจ้า แต่ขอข้าวเหนียว
ก็จะมาจิ้มอันนี้น้ำพริกคำหนึ่ง
เห็ดเราก็ปลูกเองตรงนู้นนะคะ
อืม
ครัวเราก็อยู่ตรงนี้
ครั้งแรกในรอบปีที่ได้กินแกง
อร่อยมาก
อะไรนะน้ำพริกเห็ด
ถ้าถ้าถ้าตามจริงๆต้องใส่พริกแบบเหมือนเหมือนกระเจียวนะมาทำงานเป็นบวงสรวงวันนะวันทำบุญบ้านทำบุญบริษัท
ข้าวที่พากัน
อันนี้ห้ามพลาดโลกแล้ว
ยังนี่สวยงามมากเลยและหอมด้วย
มันก็ยังอีกแล้วอะไรตอนนี้ห้ามถ่ายลงให้ถ่ายตัวผลิตภัณฑ์ลงเออมันมีแบบคนโรงงานอยู่
อ่า เมนูของแอนแฟมิลี่เป็นอะไร
ย่างเห็ดใส่เกลือ
ย่างเห็ดใส่เกลือ
อร่อยมาก ย่างไปกินไปตรงนี้แหละ
เดี๋ยวต้องให้แห้งๆก่อนนะอย่าเพิ่งกินไปนะมันมันไม่ใช่นะให้มันแห้งหน่อย
มาเอาข้าวเหนียวตรงนี้ก็ได้นะหันเอาข้าวเหนียวหันเอาเห็ดฝั่งโน้นข้าวเหนียว
เออ ใช่มาปฏิบัติข้าวเหนียวมาโจ๊กโจ๊กไหมคอยจะโจ๊ก
เอาละ
เออ
เราทำคลิปเห็ดต้องครบขั้นตอน
เออคอยจะโจ๊ก
เก็บ
เอาน้ำ
ทำกินจบ
ล้าง
ตอนล้างเราไม่ถ่ายเพราะว่าเราไม่มีใคร
อู้เยอะไป
เอาไปเถอะ
ไม่เยอะหรอก
อิ่มพอดีแหละอย่าเอามาเอาอีกนะพอแล้ว
เออไม่ต้องมากันแน่
อย่ามาเอาอีกนะ
เยอะ
เออคุยกัน
เอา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 ไปจะพันเตอร์ไปอะไรเอาไปเตอร์บ้าง
กำลังจะทำอยู่โยนบังเขาเลย
ฟังเสียงเพลง
อืม
มันดังหลายคลิปแบบไม่ได้คลิป
มันบ่มีเสียงคนร้อง
เมื่อกี้ที่พี่กระซิบมันเป็น
อีอาอูอีอาอู
เอาเลยเปิดเต็มที่เลยบริษัททั้งหมดหรอก
เอาเลือกเอา
ไอ้ละค่อยอะ
เอาสบู่ใส่นะ
โอ้ผักเป็นกะละมังเลยผักกินกับอะไรอ่ะ
ค่อยไปทอดกล้วยให้กับนายพลก่อนเด้อ
ไป
ไป เอาเก็บ
บอกแล้วว่าขอกินข้าวอยู่เด้อให้เราถาม
หืม
บอกว่าผมกินข้าวกินข้าวอยู่
เราเห็นเข้าลงคลิปใช่ไหมล่ะแต่ว่าไม่ลงคลิปดูเดี๋ยวบอก
มันกำลังนอนเวียนอยู่
อืมอืมอร่อยมากเลยเสืออร่อยอ่ะ
โป๊ะ
อืม
น้ำมันในครัวมีเหรอ
น้ำมันในครัวมีอยู่ เห็นอยู่ขวดใหญ่ขวดนึงไปเอาเลย
มันเพชรหน่อยหน่วยเจ้าก
ล้วยสุกมันเปลืองน้ำมันเด้อ
อืม
มันไปเลยอันนี้เหรอควรอาบน้ำบ่ต้องกินเลย
อืมไปหลายออกไม่ได้หรอ
คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่สามแล้วกินเห็ดคลิปนี้ก็สวัสดี
สิบหกนาทีมันยังระบายยังหรอกลงไปเลย
แกงก็นัวนะไอ้น้ำพริกก็อร่อย
มันที่จะแบบนั้นจืดๆแต่มันแบบว่าหอมเห็ดไง
อืม
ถ้าเราใส่เครื่องเยอะมันจะดับกลิ่นเห็ดหมด
มันหวาน
มันจะกลบนะ
หวาน
อืม
เดี๋ยวมาน้ำห้องในเครื่องหม้อตลอด ตอนนี้เห็ดเยอะก็ยังน้ำครึ่งหม้อเหมือนเดิมอยู่พูดที่แล้วเห็ดน้อยเราครึ่งหม้อแล้วปลาร้าแกใส่แกงเห็ดแล้วมันอร่อย มันหอมเหมือนแกงบ้านๆเรานะใส่ตำแต่นั้นไม่เท่าไหร่อะ
ถ้าตำมันคือขมเนาะ
อืมมันผมจะใส่แกงอะมันหอม หอมกลิ่นปลาร้าแต่หอมนัวๆแบบ
บ่ได้ตอนนั้น
แล้วก็เบิ้งอะเพชรซอสตันมือหนึ่งซิปคลิปไปเฮ็ดได้ไปหยังก็สนสั่นนึงเนาะ
ไม่บริหารเนาะกินก่อน
ให้แต่ก็ต้องเขาไล่กลุ่มแบบกันที่ลงทั้งญี่ปุ่นทั้งอย่างไรถ้าลงจะเลี้ยวอะภาษาสองคลิปภาษาคลิปสั่นว่าพ่อเราพ่อเราที่เดียวที่เดียว
อ่อนนะวะว่าเฮ็ดออกเนาะ
อืมเนาะมาอบอ้าวเนาะ
เข้าเฮ็ด
อืมแล้วหอมไปไงปิ้งเห็นอีกแล้ว
อืมแซ่บหมดไปสองแล้ว
อืมอร่อยมากอิ่มจนแน่นเลยวันนี้ FC จะไลฟ์สดแบบว่า ป้า กินเห็ดกับป้าทั้งวันเลย
เอาพี่เสือไม่กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกินไม่หมด
จะสั่งไม่จะบอกว่า
ไหนเอาหมูมาดิ
ไปบอกเขาเจ้าซื้อซื้อไปให้เล็กหน่อยเด้อค่ะไม่ต้องเอาหลายดอก
ถ้าปิ้งแห้งๆอะตำมันจะอร่อยมากพี่แอน
ใช่ แม่น
แต่เห็ดแต่ว่าเห็ดฟางอะมันแห้งขนาดนั้นมันก็มีน้ำมากกว่าเห็ดไข่นะ
อืมน้ำมันออกเนาะเออยังไม่เคยกินเห็ดไข่ปิ้งเลย
เห็ดไข่ถ้าปิ้งแห้งอะมันก็จะแน่นไปเลยไงแต่อันนี้เห็ดเนี่ยแห้งอะแห้งไปมากๆคือมันไหม้เลยไง
อืม
อาศัยน้ำอยู่ นี่ยานี่นี่เอ็ดแปะไปพูดตา
อ่า
ไม่อยากทำคลิปเลย
น้ำโอ้ยหนาด้วย
เป็นเปียกมันใหญ่แล้ว
อยากทำคลิปนี้
จิ้มจิ้มไปแล้วไปแปะ
แล้วก็ถือผลิตภัณฑ์ของป้า
เหรอ เหรอเหมือนลูกชิ้นปิ้งเลย อยู่
แล้วก็ถือผลิตภัณฑ์ของป้าใช่ไหมแล้วก็ทำคุยโทรศัพท์เพราะตรงนี้ก็มีแต่คนแก่นะ
เขาต้องปิ้นบดเป็นข้ามๆออกมา แล้วก็ให้มาทองมาเบิ่งจังสีมันก็สองข้ามกัน.